โอเคต้อนรับทุกคนสู่ Awake นะครับ และนี่คือ Roblox map นี้เรายัง เรายังจำได้ไม่ลืม นี่ Banana Eats นะครับ การตามล่าของเจ้ากล้วยปิ้ง <laughs> นี่คืออะไร ไหนลองไปดูก่อน โอ้ เราอยู่อันดับหกนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ว่ากัน เข้า map ดีกว่า สวัสดีแม่สาว สาวหน้าดำ สาวหน้ามืด
จัดมาดิ
อ่ะ
โอ้ยบัมบัมมันน่ะ
เตรียมเริ่ม map กันแล้วครับ map นี้เราจะต้องเหมือน
คือลือน่ะ
roleplay นะครับ เป็น Survival แล้วก็เหมือนจะต้องเล่นตามตามบทบาทด้วยนะครับ เราสามารถเป็นกล้วยได้นะครับ ถ้าสวยพอ อ่ะ escape โอเค เราจะ escape กันครับ จัดมาเลย
Mega kill.
โอเค Banana Eats ใจหน่อย เดี๋ยว เราเป็นกล้วยเหรอ โอ้ยเราเป็นกล้วย อ่า บ้าบอที่สุด
ไอ้คันนี้นะห้าร้อยแรงม้า ระบบไอเสียบอล่า
นี่
เร่งถึง หกสิบไมล์ต่อชั่วโมงได้ในสี่จุดสาม
เฮ้ยเดี๋ยวมีกล้วยสองคนเลยเหรอ
วิ
โอเค ไหน พร้อมยัง ไปลุยเลยดีกว่า หวัดดี หวัดดีพี่กล้วย เดี๋ยวนะ เราต้องเป็นกล้วยกับเขาด้วยเหรอ อ่า ความเป็นกล้วยจะซวยขนาดนี้ ต้องไปไล่กินคนอื่นเขาฮะเอาครับ อยู่ไหนจ้าเด็กๆ อยู่ไหนจ้าเด็กๆ อ่า อ๋อ เรา เดี๋ยวนะ งงว่าเราเป็นกล้วยเหรอ หรือยังไง เพราะทำไมเราเก็บเหรียญได้ หรือยังไง หวัดดี ก้มได้ไหม ก้มไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นกล้วยนั่นเอง <laughs> กล้วยก้มไม่ได้ กล้วยก้มก็กล้วยหักสิครับ เฮ้ย ทางนี้มีอะไร เดี๋ยวดูก่อน ผู้แข่งขันรอชีวิตนี่สี่นาที แล้วผู้แข่งขันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อ่าฮ่า เจ้าผู้แข่งขันทั้งหลาย ไม่รู้ละ ฉันงก ฉันเก็บตังค์ก่อน แฮ่ กล้วยเหลืองแสง แฮ่ หาผู้แข่งขันไม่เจอครับตอนนี้ อยู่ไหนวะ แฮ่ ไม่เจอ อ่ะ อยู่ไหนกันเนี่ย ฮัลโหล ไปไหนเจ้าผู้แข่งขัน ฮัลโหล หายตัวได้หรือไงเนี่ย เฮ้ย ฉันมาแล้ว อยู่ไหนเด็กๆ อ้าวหวัดดีฮะ แหมหวัดดีฮะ หนีไปไหนแล้วเนี่ย โอ้อยู่นี่นี่เอง โถเอ้ย ไม่เจอกันนาน หวัดดีอ้าว ต้องต้อนรับกันหน่อยสิ ไปไหนแล้วเนี่ยนู่นไง หนีไปนู่นแล้วโธ่เอ้ยเจ้ากล้วยดำ เจ้ากล้วยปิ้ง ไม่รู้งานเลยเจ้ากล้วยปิ้งหวัดดี เรียบร้อยหนึ่งไหม เฮ้ยเจ้ากล้วยปิ้งอ่ะ แบ่ หวัดดีเธออยู่ไหนฉันอยู่นี่ อึ๊บกระโดดได้ด้วยกล้วยกระโดดได้ หวัดดี ไปซ่อนไหนสาว ไปซ่อนกันตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย อ่าผู้แข่งขันจะรอดอีกสองนาที อ่าแล้วครับมีคนถูกกินแล้วครับ โอ้ยบัดดี้เราถือว่าเก่ง เจ้ากล้วย เจ้ากล้วยบัดดี้ฮ่าฮ่า อยู่ไหนกันจ๊ะ อ้าวหวัดดี หวัดดี โอ้เกือบไปนะฮะ หาแล้วครับมันต้องวิ่งตรงนี้อ้าวเฮ้ยสวนกัน มันไปไหนกันแล้วเนี่ย มีเจ้าตัวหนึ่งที่มันจะพลิ้วหน้าดู อยู่ไหนละไอ้เจ้าตัวผิวตัวเมื่อกี้อยู่ไหนละนั่นไง หวัดดีตัวผิวเรียบร้อยหนึ่งงับ เป็นไงล่ะพิชมาโม งับหัวเรียบร้อยฮ่าฮ่า โอเค จบแมปนะครับมีรอดอยู่คนเดียวตาโบรอดอยู่คนเดียว โอเคไม่เป็นไร ว่ากันใหม่สิไหนใครอยากจะมาเล่นด้วยบ้าง มาเลยดีกว่าสาวๆเอาล่ะครับเหมือนเล่นซ่อนหายังไงไม่รู้เกมนี้นะครับ Banana Eats จัดไป
Mega Kill.
อ่ะ มาเลยหวัดดี เธอหน้าแมว อ่ะครับ มาโหวตแมปกันเถอะทุกคน กล้วยหอมเป็นไง ได้เลย
お前はもう死んでいる。何？
ใครจะเป็นกล้วยหวังว่าคงไม่ใช่ผมนะ อ่าโอเคมีคนเล่นเยอะหน่อยอย่างนี้สบายใจ เออมันต้องคนเล่นเยอะอย่างนี้เลยถึงจะดีจัดมาเลย
จัดมาดิ เอาบัมบัมมันน่ะ
อ่าเมื่อกี้เราเป็นกล้วยนะครับ
คือลือน่ะ
ถือว่าทำผลงานได้ดีเหมือนกัน นี่รับบทเป็นกล้วยปิ้งอ่าละคราวนี้เราต้องหนีบ้างละ หลังจากรับบทกล้วยปิ้งมาละหนีบ้างหนีบ้างเถอะโยม นี่นี่อะไรอ่ะ นี่คือ ที่เราจะต้องมาหมุนนะครับเอาละครับเก็บเก็บกล้วยก่อนปึ๊ด นู่นมันมีเก็บกล้วยด้วยกล้วยปิ้ง เฮ้ยข้างล่างก็มีลงเหรอ ลงไปข้างล่างได้ด้วยเหรอโอเคแจ๋ว โอเค นี่คืออะไรเค้กเราเก็บไม่ได้เหรอ ต้องยังไงอะ เดี๋ยวดูก่อน ต้องพยายามซ่อนให้ดีนะครับ สวัสดีกล้วยปิ้งโอ้ยนี่หม้ออะไรเนี่ย โอ้ย หม้อของเจ้ากล้วย สวัสดีเจ้ากล้วยปิ้ง ข้างนอกมีอะไรเปล่า อ้าวได้เค้กแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเราได้เค้กแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อุ้ยเจ้ากล้วยกล้วยกล้วยดำอ้าว สวัสดีเจ้ากล้วย สวัสดีเจ้ากล้วยปิ้ง โดนละหนึ่ง โดนละหนึ่งกล้วยไปแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเจ้ากล้วยดำ ไงดี โอ้ยนั่นไงเจ้ากล้วยดำอยู่ข้างล่าง เราก็หนีข้างบนดีกว่าฮ่าฮ่า นี่เจอแล้ว คืออะไรอ่ะ มันให้เราหยิบเค้กเหรอหรือไง ถ้าตรงนี้เราลองลื่นกล้วยได้ไหม เก็บเหรียญก่อนแกล้งลื่นกล้วยก่อน นี่ไงลื่นกล้วยจนได้ นี่มีการมึนเล็กน้อยไม่เป็นไรถือว่าเคลียร์ เคลียร์แท็บแล้วกันนะอุ๊ยโอ้โหเหรียญเพียบอย่างนี้ร่ำรวยมหาศาล ปานเศรษฐี อุ้ยอะไรเนี่ยมีมาลื่นกล้วยอะไรแถวนี้ปึ๊บสวัสดีครับโอ้ยลื่นกล้วยแล้วอะไรเนี่ย ทำไมเขาเล่นอะไรกันเนี่ย เสียเสียทรงหมดเสียมูดหมดโถเอ้ยพ่อคุณ สวัสดีครับ มานี่ นี่หมุนหน่อย หมุนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราถือเค้กไว้อะแต่เค้กไว้ต้องทำอะไรตรงไหนก่อนเดี๋ยวก่อน เอาละครับตอนนี้ กล้วยเรืองแสงสวัสดีครับพี่ กล้วยดำอยู่นู่นโอเค เหมือนมันแอบอยู่นู่นแฮะ เราต้องทำไงเนี่ยกับเค้กเหล่านี้ อ่า เราได้เค้กมาแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ อยู่ไหนล่ะเจ้ากล้วย สวัสดีกล้วยปิ้งนั่นไงแอบอยู่นั้นกล้วยปิ้ง แล้วจะลงยังไงล่ะครับ สวัสดีครับซ่อนอะไรอยู่เนี่ย ซ่อนอะไรอยู่เนี่ย <laughs> แอบตรงนี้โอ้ยกล้วยปิ้ง นี่อะไร นี่คืออะไรอ่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีเจ้ากล้วย ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ เจ้ากล้วยเหมือนจะเฝ้าอยู่ กล้วยมันเฝ้าอยู่เฝ้าประตูอยู่ หวัดดี โอ้หลบเลย หนีเลยครับงั้นตรงนี้ก็ได้โถเอ้ยไปเฝ้าประตูนู้นเจ๊ก็หนีเข้าประตูนี้เลยครับ แหม มีประตูเดียวซะที่ไหนล่ะ อ่าเรียบร้อยนะครับหนีไปได้อย่างสวยงาม บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
お前はもう死んでいる。
จัดไป ดาว อ่าต่อไปแมปต่อไปนะครับอ่าตานี่เป็นบานาน่าครับประสิทธิ์ ประสิทธิ ประสิทธิ์หรือประสิทธิไม่รู้ละ ลงท้ายที่หกหนึ่งไม่ใช่งวดนี้แน่ๆอ่าเราไปซื้ออะไรได้บ้างไหมไหนดูซิตรงนั้นมี shop แหละทุกคน shop ไหมอะ ไม่ได้ shop เราอยู่อันดับที่หก โอเค อ่ะลุยต่อดีกว่าสาวๆหวัดดีประสิทธิ์ ใช่นายไหมเนี่ยอยู่ไหนล่ะ อีตานั่นน่ะหายไปไหนละ ขอ map แบบ แจ๋วๆหน่อยสิ
จัดมาดิ เอาแบบบั้มบั้มมันน่ะ
อ่า
คือลือน่ะ
Sinister ก็ได้อะปรบมือแล้วกัน โอเค Escape แล้วกันนะครับ ไม่อยาก infection น่ะ infection น่าจะติดเชื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เราจะหนีกันอย่างเดียวทุกคน <laughs> แบบนี้เจ้ากล้วยปิ้ง รอบแรกเนี่ยเราโดนเป็นกล้วยนะ รอบสองเราก็หนีได้ อะ ผมเป็นกล้วยเหรอ ผมต้องเป็นกล้วยใช่ไหมเนี่ย ฉันจะเป็นกล้วยฉันจะต้องไล่งับอีกแล้วบ้าบอที่สุด เอาละครับไปละอันนี้ไปได้ไงไปได้ไงออกไงเนี่ย เอาละครับสวัสดีเด็กๆทั้งหลาย มาเลยดีว่า
お前はもう死んでいる。何？
เนอะนี่ สวัสดีฉันคือกล้วยปิ้งสวัสดีเด็กๆ เรียบร้อยไหมครับ โอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย สวัสดีเด็กๆ สวัสดีแม่สาว เรียบร้อยหนึ่ง หนึ่งแผลหนึ่งแผลสด หวัดดี หวัดดีแม่สาว ประสิทธิ์ก่อนเลยแล้วกัน ประสิทธิชัย ประสิทธิชัยทำไมเธอไม่เดิน ประสิทธิชัยแดกซะตอนนี้เรียบร้อยกินไป ได้มาสองร้อย สองร้อยกากา อยู่ไหนสิเด็กๆนี่ไงล่ะ หวัดดี หวัดดีเด็กๆฉันตามมาแล้วเด็กๆหวัดดีเด็กๆเรียบร้อยหนึ่ง หวัดดีเด็กๆหวัดดีไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห วิ่งไวเลยกันหวัดดี โอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ ไปไหนกันจ๊ะหวัดดีสาวน้อยเรียบร้อยลงหลีกจีน เรียบร้อย แดกเรียบร้อยครับตอนนี้ โอ้โหสุดยอด จับกินซะ กล้วยปิ้งเลย จับกินเป็นกล้วยปิ้งไปเลยฮ่าฮ่าหวัดดี ไปไหนหลีกทาง มา เสร็จกล้วยแล้วดี หวัดดี โอ้โห หวัดดีฮะโอ้โหมันพลิ้วเหมือนกันพลิ้วเหมือนกัน พลิ้วอยู่พลิ้วอยู่ หวัดดี ว้าวใช้ได้ โอ้โอ มาได้ยินเสียงใครอยู่แถวนี้หวัดดี หวัดดีฉันคือปีศาจกล้วยครับ โอ้โอมาเลย ฮ่าฮ่า เรียบร้อยหนึ่ง แต่ไม่ตายครับหนึ่ง อ่าพลิ้วนะเราอ่ะ พลิ้วนะเราอ่ะ พลิ้วนะเราอ่ะ เรียบร้อย เอาละครับ อ่ามีคนหนีไปได้ด้วยอ่าไม่ธรรมดา โอเค ถือว่าจัดไปได้เยอะพอสมควรไหนสิ อ่าโอเค ไหนมาดูผลงานกันหน่อยสิ อ่าระดับขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เลเวลห้าแล้ว โอเคเหรียญฟรีในการปลดล็อกนะครับสองร้อยเหรียญโอเค สามเกมแล้วเป็นกล้วยทั้งสองเกมบ้าบอที่สุดอ่ะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake แล้วก็ Facebook Page Awake Game รวมถึง TikTok ด้วยนะ โอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ